สวัสดีครับมาพบกับผมในช่อง Dead กัน
Gan.
สี่ศูนย์สอง นะครับ วันนี้ผมมาเล่น Dead by Daylight อีกตามเคยนะฮะ มากับตัวละครเหมือนเดิมครับ กับตัวละคร รีเบคก้าเนาะ วันนี้ก็จะมาเล่นเซอร์นะฮะ จาก อี พี ก่อนก็เล่นรีเบคก้าไปแล้ว คราวนี้ก็จะมาเล่นรีเบคก้าอีกเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะ กดเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะจับห้องนานแค่ไหนเหมือนกันครับ แต่ว่า อี พี ที่แล้วนี่จับไวมากนะครับ แป๊บเดียวก็จับได้แล้ว คราวนี้อาจจะค่อนข้างนานนะฮะ อ้าไม่นานเนี่ยแป๊บเดียว โอเคฮะ
I can handle myself.
เฟิงหมิน แม็กโทมัสนะฮะ แล้วก็เอส โอเคฮะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนเนาะ Dead by Daylight ก็เปลี่ยนธีมเป็นตรุษจีนตามเทศกาลนะครับ อืม ฮะผมกดรอเลยแล้วกันครับ ยังไม่รู้นะฮะว่าฝั่งนู้นเขาจะเอา killer ตัวไหนมาเล่นนะฮะ ก็ลุ้นๆกันนะฮะ สุ่มด่านก็ขอด่านดีๆนะฮะ ขอด่านสว่างๆหน่อย <laughs> ด่านมืดเจอบ่อยละโอ้ มีคนจุติสิบแปดเลยฮะเกมเก่านะฮะ แต่ก็ยังเก่าอยู่นะฮะ ในสมัยนี้ ก็ยังเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่นะฮะ ถึงแม้แบบอาจจะเจอเข้าช้าบ้างโหลดนานบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของเกมนะว่าเกมหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ความสนุกนี่ยังเหมือนเดิมนะฮะ เกมนี้ อืม เอาครบมาสี่ perk เลยฮะ ช่วงตรุษจีนก็เป็นช่วงที่เทศกาลก็โอเคอยู่นะฮะ ก็จะมี perk ดีๆใน Dead by Daylight มาให้เล่นกันเนาะ เป็นพวก perk พิเศษที่ไปไอ้นี่กันนะ เก็บการอัพ perk เอาอะ แต้มเลือดอะ น่าจะมี perk พิเศษเข้ามาในตรุษจีนนะครับ ไม่พุก็กระเป๋าปั๊มลงปั๊มเลือดตรุษจีนนะมั้งฮะ น่าจะเหมือนกับฮาโลวีนมั้งนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจโอ้โห สถานีลง สถานีตำรวจเมืองแรดคูนนะ เป็นด่านที่ผมไม่ชอบนะฮะ แต่ก็ต้องเล่นนะฮะ อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเล่น โอ้ กดไม่ทัน โอเค เราเจอเครื่องแรกเราก็ปั่นก่อนแล้วกันนะฮะ มีโอกาสจะได้อยู่เอ้ย ใครกดวางระเบิด โอ้ย เพื่อนเอ้ย ซ่อมผ้าแล้วหนึ่ง เสียงมันมาแล้วครับ โอเคฮะ เดอะไนท์ฮะ มันตามใครผมไม่รู้ตามผมแน่แน่นอนนะดูจากสภาพแล้ว ชัวร์ มีเพื่อนเขาโดนไปแล้วหนึ่งคนนะ งั้นเรามาปั่นเครื่องตรงนี้แล้วกัน ตรงนู้นมีคนวางบูนไว้ให้แล้วโอเค โอเคฮะมีเพื่อนล้มนะฮะ เพื่อนปั่นพลาดตอนแรกนะครับน่าจะตอนนั้นฆาตกรน่าจะอยู่ใกล้ๆนะฮะเลยเห็นน่าจะมาเร็วตอนแรกผมเห็นมาเร็วมากเลยแป๊บเดียวเอง แต่ว่าเขาน่าจะอยู่ใกล้มากเลย พอดีพี่แกเขาเอาไปแขวนไหนเนี่ยช่วงนี้ก็เจอเดอะไนท์บ่อยมากนะฮะ <laughs> สองตาติดแล้วเนี่ยสองถึงสามตาแล้วแล้วที่ผมเจอเนี่ยมีคนวางบูนสองอันแล้วนะฮะ โอเคฮะเขามาอีกแล้ว เราเดินอ้อมกับเขาหน่อยดีกว่า ว่าผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อย่าไปวิ่งนะเพราะวิ่งแล้วเขาจะรู้ว่าเราอยู่แถวไหน ตกใจอีกา โอเคฮะเดอะไนท์เขาวิ่งไปตรงนู้นแล้วนะฮะอยู่ชั้นบนนะฮะเดอะไนท์ งั้นเราลงกลับไปปั่นเครื่องล่าง เครื่องเดิมดีกว่า แล้วเขาวิ่งไปอยู่ข้างบนแล้ว เลยมีโอกาสปั่นได้อยู่ เขาก็มาทืบเครื่องพัง โอเคนะฮะเรามาปั่นเหมือนเดิมแล้วกลับมาอีกแล้ว โอเคฮะมีเครื่องนึงเสร็จแล้วนะครับผม โอ้เพื่อนล้มอยู่ตรงใกล้ๆตรงนี้เลยนะเนี่ย คนเดิมเลย ไม่ทราบเหมือนกันเขาว่าเขาซ้ำไหมนะแต่ผมไม่มั่นใจ โอ้โดนแขวนใกล้เลย เฝ้าไหมเนี่ย เหมือนจะเฝ้านะ เออรู้สึกว่าเหมือนจะไม่เฝ้านะฮะ ก็ไม่ได้เฝ้าเอ้ยเฝ้าอยู่นี่เดินวนไปวนมาอยู่ นะเขามาทืบมาทืบเครื่องนะฮะ เราก็มาปั่นเหมือนเดิมดีกว่าถ้างั้น น่าจะไล่กันอยู่ แป๊บเดียวเพื่อนเราโดนตกสองเฟสแล้วไวมาก โอ๊ยหืมเพื่อนล้มแล้วมี perk ไอ้นี่ perk เครื่องเครื่องระเบิด ปั่นไม่ได้แล้ว โอเคฮะเพื่อนเราไปแล้วหนึ่ง ยังปั่นไม่เสร็จสักเครื่องเลยปั่นไปเสร็จเครื่องเดียวเอง งั้นผมต้องขึ้นไปหาเครื่องบนดีกว่าทั้งนั้น เพราะว่าพี่เกเขาก็ค่อนข้างมาไวอยู่นะ อ่าเดินอยู่แถวเนี้ยเนี่ยผมเห็นอยู่ มาไวมาก ปั่นตรงนี้ก่อนแล้วกันทั้งนั้น รู้สึกค่อนข้างตึงนะฮะตานี้ เล่นกันอยู่ข้างล่างชัวร์เลย ทำไมเสียงใกล้จังเว อยู่ข้างล่างเหรอ เสียงใกล้ขนาดนี้ผมว่าชัวร์ เครื่องเพิ่งเสร็จไปเครื่องเดียวด้วยนะประเด็น โอเคฮะเขาทืบบุญทิ้งไปแล้วจะเสร็จทันไหมเนี่ย โอเคฮะเพื่อนเราโดนตัวละครอีกตัวไล่ล่าแล้ว แต่เขาแยกร่างไว้หนึ่งร่างชัวร์เลย ใกล้แล้วใกล้แล้วเครื่องนี้ใกล้แล้ว รู้สึกค่อนข้างยากมาก <laughs> เจอกับตัวละครเดอะไนท์เนี่ยประมาทกับพี่แกไม่ได้เลย แล้วเจออย่างบ่อย โอเคครับเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง ผมก็จะเดินลอดเอานะฮะเพราะว่า ไม่ค่อยอยากจะเจอตัวละครพี่เกเขาตรงๆสักเท่าไหร่อ่ะเดินตรงๆไม่ค่อยดีแน่ ใกล้เสร็จหรือยังเครื่องนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เกลอยู่ไหนเสียงไมค์แล้ว โอ้ย คือแบบเครื่องมันระเบิดอะ แกเพื่อนเราล้มอยู่ข้างบนนะฮะ โอ้แขวนอย่างใกล้อะ เราแยกออกไปข้างนอกดีกว่าทั้งนั้น เพื่อเราโดนบ่อยมากอะ อะไรแบบแบบ โอเคฮะมีคนช่วยเพื่อนทันพอดี กลับมาเครื่องเดิมก่อน โอเคฮะเราเห็นเซอร์เดินผ่านไปแล้วนะ ปั่นเครื่องนี้เลยถ้างั้น โอ้โหเขาก็มาไวเกินบางทีอ่ะ บางทีก็ไวเกิน ไวเกินบางที เดินไวมากฮะ เอ้ยเดินวิ่งติดเป็นกรรม แอบตู้ดีกว่าผมว่า เพื่อความอยู่รอดของตัวเองนะ <laughs> แอบตู้ก่อน โอเคนะฮะไปละดูจากสภาพน่าจะไม่ไม่อยู่ละ ไปปั่นเครื่องยากมาก โทรศัพท์โทรมาโทรมาในตอนนี้ โอเคเขายังเดินวนอยู่ที่เดิมนะฮะ หายเพื่อนเขาล่ากมาวะเนี่ย ไม่เห็นนะฮะ ดูจากสภาพแล้ว killer ไม่เห็น ไปปั่นเครื่องยังคิดหนักเลยผม โอ้โหยังไม่ทันได้ปั่นเลย รีบไปไหน นู่นเดินอยู่นู่น เพื่อนกูเล่นโจ๊กแล้วงานนี้เพื่อนผมเล่นโจ๊กฝั่งนี้แล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยโอ้โหวิ่งตัดหน้ากับผมเลย <laughs> มาปั่นเครื่องกันต่อนะ งานงอกรู้สึกมาใกล้นะเสียง ปึ๊บโอ้โห เวรกรรม มันล้มแล้วเครื่องมันระเบิดอะ เล่นค่อนข้างยากนะฮะเหลือผมมันอยู่สองคนละถ้าโดนแขวนอีกทีเพื่อนผมตกเฟสสองแน่เลย กลัว กระเป๋ามีมาแทบไม่ได้ใช้เลยผมเนี่ยอ้าววิ่งวนกับเพื่อนอีก ประเด็นเครื่องนี้จะเสร็จไหม มีคนโดนมาร์กเป้าแล้ว ดูจากภาพแล้วไม่น่ารอด น่าจะล่วงหมดแน่ผมดูสภาพแล้ว อ้าวเพื่อนเขารีบด้วยประเด็น ยุ่งแล้วสิ โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้ย มากับผมที่เดิมเลย เวน อ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอยู่นี่ด้วย ยุ่งแล้วผม ยุ่งแล้ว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 พี่เกลวิ่งไล่ตามผมมาแล้ว หยี อยู่ไหนดีผม ได้อยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ววิ่งวนจุก <laughs> ไม่ได้แล้วอยู่ใกล้ผมมากวิ่งวนเอ้ยมิหืม เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด โอ้โห โอเคฮะ ไม่ได้ผล รู้เรื่องฮะ โอ้แผนที่ใกล้เลย นะมาดูว่าจะวิ่งสวนกับเพื่อนไหมฮะเพื่อนผมหลบอยู่ตรงนู้นนะ โอ้โหพุ่งเป้าไปไกลมาก กระจายวงกว้างจัด ยุ่งงานนี้ แพ้ชัวร์นะฮะทุกคน ดูสภาพแล้วผมไม่น่ารอด <laughs> มันเดินวนอยู่เพื่อนอย่ามาเพื่อน ไปตรงนู้นเลย ลงชั้นล่างแล้วผม หาที่ปั๊มเลือดตัวเองก่อนเลย เฮ้ย อืม โหกะไม่ได้ปั๊มเลือดเลยเวรกรรม เฮ้ย ยุ่งแล้ว <laughs> ยุ่งแล้วผม ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว ผมขอโทษครับพี่ อย่ายุ่งกับผมเลย อย่ายุ่งกับผมเลย ผมขอร้อง <laughs> โอ้ย จบแล้วรีเบคก้าผม เฮ้ย กดพลาด โอ้ย ไม่ทันแล้ว โอ้ย แล้วผมเล่นแบบจูไม่ค่อยเก่งด้วย โอเคฮะ รู้เรื่องฮะ ถึงอำลาแล้ว โอ้เล่นยากมากอะ โอเคฮะ ดูจากสภาพแล้วเพื่อนผมก็ไม่น่าจะรอด <laughs> โดนไล่งั้น ไม่น่ารอดชัวร์เลย นั่นไง จบฮะ โอ้ บอกแล้วครับว่าตัวละคร The Night พี่เกเขาโกงจริงฮะ ถ้าคนยิ่งเล่นเป็นนี่แบบโอ้โหยากเลย <laughs> ยังไงก็ไม่รอดแล้ว โอ้ย ความพยายามสูงมากครับ ยื้อไว้ก่อนนะ ยื้อไว้สุดสุดชีวิตนะ โอ้ย ไม่รอดนะ <laughs> โอ้ย โอเคครับ เป็นครั้งนี้ที่เราก็แพ้อีกตามเคยนะฮะ โอเคเลย <laughs> ถูกบูชายัญกันหมดทั้งตี้เลย <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เล่นแบบหอมปากหอมคอเนาะ แล้วก็ยังไงก็เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดจากคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ